สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องสุขภาพเด็กกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่พ่อแม่มือใหม่หลายคนน่าจะกังวลไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ เรื่องลูกสำลักนมนี่ได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ
ครับผม เวลาเห็นลูกไอแค่ๆตอนกินนม บางทีมันก็ใจหายเหมือนกันนะ วันนี้เราเลยจะมาสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญกันครับ ทั้งเรื่องว่ามันคืออะไร ป้องกันยังไง แล้วถ้าเกิดขึ้นจริง ๆ ต้องทำยังไง
ดีเลยค่ะ การมีความรู้เตรียมไว้เนี่ยช่วยให้เรารับมือได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ลดความกังวลไปได้มาก
เริ่มต้นกันที่คำว่าสำลักก่อนเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ครับในทางการแพทย์
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ปกติเวลาเรากลืนอาหารหรือน้ำมันจะลงไปที่หลอดอาหารใช่ไหมคะ
ครับ
แต่การสำลักเนี่ยคือนมหรือของเหลว มันดันไหลผิดทางค่ะ คือเข้าไปในหลอดลมแทน ซึ่งหลอดลมเป็นทางเดินหายใจอะค่ะ
อ๋อ เหมือนมีอะไรไปขวางทางอากาศแบบนั้นไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอมันเข้าไปขวางก็ทำให้หายใจไม่สะดวก หายใจลำบาก หรือไอออกมาเพื่อขับมันออกไป
แล้วทำไมเด็กเล็ก ๆ ถึงดูเหมือนจะสำลักง่ายจังเลยครับ
หลักๆก็มาจากเรื่องสรีระของเขาเองค่ะ กล้ามเนื้อตรงแถวแถวคอหอยที่กั้นระหว่างหลอดลมกับหลอดอาหารนะคะ มันยังทำงานได้ไม่สมบูรณ์เท่าผู้ใหญ่
คือเหมือนวาล์วมันยังปิดไม่ค่อยสนิท
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องท่าให้นมด้วยนะคะ ถ้าเราให้ลูกนอนราบกินนมเกินไป
ครับ
นมมันก็อาจจะไหลเข้าหลอดลมได้ง่ายขึ้นตามแรงโน้มถ่วง
นอกจากท่าทางแล้ว เรื่องความเร็วของน้ำนมล่ะครับ เกี่ยวไหม
เกี่ยวมากเลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าน้ำนมแม่พุ่งแรงมากๆ หรือว่ารูจุกนมของขวดนมมันใหญ่เกินไป
ครับ
ทำให้น้ำนมไหลเร็วไหลเป็นสาย ลูกจะกลืนไม่ทันค่ะ พอกลืนไม่ทัน มันก็เสี่ยงที่จะไหลผิดทางเข้าหลอดลมได้
เข้าใจเลยครับ ทีนี้สัญญาณที่เราควรจะสังเกตเห็นล่ะครับว่านี่ลูกอาจจะกำลังสำลักแล้ว
ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือไอค่ะ ไอแรงๆ ไอโขกๆ เหมือนพยายามจะเอาอะไรออกมา
ครับ
อาจจะมีหน้าแดงๆร่วมด้วย แต่ถ้าเริ่มน่ากังวลมากๆ คือสีผิวเปลี่ยนไปเลยค่ะ อาจจะเริ่มเขียว เริ่มคล้ำ
โหเขียวคล้ำนี่คืออันตรายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณว่าร่างกายเริ่มขาดออกซิเจนแล้วค่ะ อาจจะได้ยินเสียงหายใจครืดคราด หรือดูหายใจลำบาก หายใจหอบ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ งั้นเรามาเข้าเรื่องสำคัญเลยดีกว่า คือการป้องกัน เราจะลดความเสี่ยงเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างครับ
มีหลักการง่ายๆ ที่อยากให้จำไว้สัก 4 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือจัดท่าอุ้มให้ถูกต้องค่ะ
ท่าอุ้ม
ใช่ค่ะ เวลาให้นมไม่ว่าจะนมแม่หรือนมขวด ควรอุ้มให้ศีรษะลูกอยู่สูงกว่าลำตัวเสมอค่ะ เอียงๆสัก 45 องศากำลังดี
อ๋อ เพื่อให้นมมันไหลลงตามแรงโน้มถ่วงได้สะดวก
ถูกต้องค่ะ ช่วยได้เยอะเลย ข้อ 2 ก็คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกันไป คือควบคุมความเร็วน้ำนมค่ะ
ครับ อันนี้คุมยังไงได้บ้างครับ
ถ้าเป็นนมแม่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำนมพุ่งแรง อาจจะบีบน้ำนมช่วงแรกทิ้งไปนิดหน่อยก่อน ให้แรงดันมันลดลง หรือพักให้นมเป็นช่วงๆ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นนมขวดก็ต้องเช็ครูจุกนมค่ะ ลองคว่ำขวดดู นมควรจะไหลออกมาเป็นหยด ไม่ใช่ไหลเป็นสายยาว
อ๋อ ต้องเลือกขนาดรูให้เหมาะสม
ๆ ใช่ค่ะ และเวลาป้อนก็ต้องยกขวดให้น้ำนมมันเต็มจุกตลอดเวลาด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้ลูกดูดลมเข้าไปแทน
ครับผม ข้อแรกท่าอุ้ม ข้อ 2 คุมความเร็ว และข้อ 3 ล่ะครับ
ข้อ 3 อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือจับลูกเรอเสมอค่ะ
ทุกครั้งเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ ทั้งระหว่างมื้ออาจจะพักครึ่งทาง ตอนเปลี่ยนข้างเต้า หรือถ้ากินขวดก็พักครึ่งขวด แล้วก็หลังกินอิ่มต้องจับเรอทุกครั้งเลย
การเรอช่วยไล่ลม ลดโอกาสแหวะนม
ใช่ค่ะ เพราะบางทีการแหวะนมออกมาเยอะๆ ก็อาจจะทำให้สำลักตามมาได้เหมือนกัน
เข้าใจครับ ถ้าอุ้ม คุมความเร็ว จับเรอ ครบ 3 ข้อแล้ว ข้อสุดท้ายคืออะไรครับ
ข้อถี่นะคะ หลังกินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งรีบจับนอนราบค่ะ
อ๋อ ต้องอุ้มต่อ
ใช่ค่ะ ควรอุ้มในท่าเดิมคือท่าศีรษะสูง หรืออุ้มพาดบ่าก็ได้ค่ะ ต่ออีกสัก 20-30 นาที
เพื่อให้นมมันไหลลงกระเพาะให้เรียบร้อยก่อน
ถูกต้องค่ะ เหมือนให้เวลาเขาย่อยนิดนึง หลักการ 4 ข้อนี้ล่ะค่ะ จะช่วยป้องกันได้ดีมากๆเลย
ชัดเจนเลยครับ ท่าอุ้ม คุมความเร็ว จับเรออุ้มต่อหลังอิ่ม 4 ข้อหลักๆ ในการป้องกัน แต่ ถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยมันเกิดขึ้นจริง ๆ ลูกสำลักขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ
สำคัญที่สุดเลยนะคะ ตั้งสติค่ะ พ่อแม่ต้องไม่ตื่นตระหนกนะคะ
ตั้งสติก่อนเลย
ใช่ค่ะ พอมีสติแล้วให้รีบหยุดป้อนนมทันทีเลยนะคะ แล้วก็รีบเปลี่ยนท่าลูก
เปลี่ยนเป็นท่าไหนครับ
จับลูกนอนคว่ำค่ะ คว่ำบนท่อนแขนเราหรือบนหน้าตักก็ได้ โดยให้ส่วนศีรษะต่ำกว่าส่วนลำตัวเล็กน้อยค่ะ
อ๋อ ให้หัวต่ำหน่อยเพื่อให้ของเหลวไหลออกมาได้
ใช่ค่ะ แล้วจากนั้นใช้ฝ่ามือเรานี่แหละค่ะ ตบเบาๆ แต่ให้มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ตรงกลางหลังลูก บริเวณระหว่างสะบักทั้งสองข้าง
ตรงกลางหลังระหว่างสะบัก
ค่ะ ตบสัก5 ครั้งติดๆกัน เพื่อกระตุ้นให้สิ่งที่อาจจะอุดอยู่มันหลุดออกมา
ครับ
อ๋อ แล้วก็มีข้อห้ามสำคัญนะคะ คือห้ามใช้นิ้วมือเราล้วงเข้าไปในปากลูกเด็ดขาด
ห้ามล้วงปากเพราะอะไรครับ
เพราะอาจจะยิ่งดันสิ่งที่อุดอยู่ให้ลึกลงไปกว่าเดิม หรือทำให้เกิดการบาดเจ็บในช่องปากได้ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเราตบหลัง 5 ครั้งแล้วลูกยังดูไม่ดีขึ้น ยังหายใจติดขัดหรือว่าตัวเริ่มเขียวแบบนี้ทำยังไงต่อครับ
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นเลย ยังหายใจลำบากหรือเห็นชัดว่าตัวเขียวปากเขียว อันนี้คือภาวะฉุกเฉินแล้วค่ะ ต้องรีบโทร 1669 ทันทีเลยนะคะ
1669 หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องลังเลเลยค่ะ แจ้งเหตุให้เร็วที่สุด
เยี่ยมเลยครับ สรุปได้ชัดเจนมาก การป้องกัน 4 อย่าง ท่าอุ้ม คุมความเร็ว จับเรอ อุ้มต่อ การช่วยเหลือก็ตั้งสติ หยุดป้อน จัดท่าคว่ำหัวต่ำ ตบหลัง 5 ครั้ง แล้วก็ท่าฉุกเฉิน โทร 1669
ครบถ้วนเลยค่ะ การรู้ขั้นตอนพวกนี้ไว้ช่วยให้เรามั่นใจขึ้นเยอะเลยนะคะ เวลาดูแลลูก
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลยเกี่ยวกับเรื่องลูกสำลักนมทั้งวิธีป้องกัน แล้วก็การรับมือเบื้องต้น
ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แต่ก่อนจะจากกันวันนี้อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า การที่เรามีความรู้เตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้เนี่ย นอกจากเรื่องความปลอดภัยทางกายภาพแล้ว มันส่งผลต่อความรู้สึกมั่นคงทางใจ ความผูกพันระหว่างเรากับลูกน้อยในช่วงเวลาที่สำคัญอย่างการให้นมได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ